ตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองเป็นหลักเข้ามาร่วมกับโครงการ NEC DIPROM ครับ สวัสดีครับ ผมแก๊ปนะครับ เป็นทายาทรุ่นที่สองครับของบริษัท Silver Sport บริษัทเรานะครับเป็นโรงงานผลิตเสื้อยืดเสื้อโปโลยูนิฟอร์มถุงผ้าหมวกผ้ากันเปื้อนนะครับ เรามี สาม จุดเด่นหลักๆ ใหญ่ๆนะครับรวดเร็วครับคุณภาพครับรับผิดชอบ เราให้ความสำคัญเรื่องของความเร็วเป็นหลักนะครับขึ้นแบบแล้วก็สามารถส่งมอบสินค้าได้ตรงเวลา ส่วนที่สองนะครับเราให้ความสำคัญเรื่องระบบในการตรวจสอบคุณภาพ เพื่อให้สินค้าเนี่ยออกมาได้ perfect ที่สุดครับส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องสินค้า แล้วก็ในส่วนของรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งแวดล้อมด้วยครับซึ่งเราใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยครับ ปัญหาหลักๆที่เราเจอนะครับจะเป็นของเสียในกระบวนการผลิตครับค่อนข้างเยอะมากการผลิตเสื้อผ้าตัวหนึ่งอะครับจะเกิด waste ค่อนข้างเยอะมากทั้งเรื่องเศษผ้าทั้งเรื่องเศษด้ายต่างๆ ก็บอกว่าก่อนหน้าเนี่ยครับผมมีเข้าร่วมโครงการ เอฟ เทค และทางพี่ๆในกรมส่งเสริมก็ชักชวนเข้ามาร่วมกับโครงการ NEC DIPROM ครับสนใจมากๆเพราะว่าเห็นรายละเอียดโครงการนะครับพาไปเยี่ยมชมโรงงานต่างๆไปดูวิสาหกิจชุมชน ไปดูแนวความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ได้เจอผู้ประกอบการใหม่ๆด้วยครับ ผมมองว่าเราให้ความสำคัญกับความสุขพนักงานเพิ่มมากขึ้นครับความรู้สึกของเขาในการทำงานก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเป็นการสั่งงานอย่างเดียวเรายื่นเอกสารให้แล้วก็ให้เขาทำตามที่เราบอกครับแต่พอเรากลับมาฟังความคิดเห็นของเขาแล้วก็ทำงานร่วมกับเขาเราทำให้รู้ว่าเอ้ยบางครั้งมุมมองของเขาเนี่ยเป็นประโยชน์กับบริษัทมากกว่าเราได้รับความรู้แล้วก็แนวทางในการทำ line balance เพื่อให้เราจะได้ไม่เกิด waste ในเรื่องของเวลาครับเราได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นครับต้นทุนต่อการผลิตเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยต่ำลงปริมาณ waste ที่เกิดขึ้นในโรงงานเนี่ยลดลงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคุณภาพสินค้านะครับเพิ่มมากขึ้นลูกค้าพึงพอใจมากขึ้นครับ อันดับแรกนะครับตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองเป็นหลักนำความรู้ที่ได้รับจากกรมเนี่ยมาพัฒนาโรงงานต่อยอดมาพัฒนาพนักงานเพื่อให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นปัจจุบันนะครับทำได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วครับต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับเป็นโครงการที่ดีแล้วก็อยากสนับสนุนให้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยจัดโครงการ NEC DIPROM ต่อๆไปนะครับเพราะว่าได้ทางประสบการณ์มุมมองธุรกิจแล้วก็รูปแบบแนวทางในการที่เราจะกลับมาปรับใช้ในธุรกิจของเราได้เพิ่มมากขึ้นครับได้ดียิ่งขึ้นสมัครเลยครับดีมากๆครับโครงการ NEC DIPROM อยากให้มาเข้าร่วมแล้วก็แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับก็ขออนุญาตฝากบริษัท Silver Sport นะครับเราเป็นโรงงานผลิตเสื้อยืดถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยครับนอกจากนี้ถ้าองค์กรของท่านหรือบริษัทของท่านเนี่ยต้องการที่จะนำเสื้อผ้าเก่ามา reuse เราก็รับรีไซเคิลให้ทุกบริษัทได้ครับ